ง เพื่อนเก่าเขาย้ายออกไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอเพื่อนใหม่ที่กำลังกางเต็นท์อยู่นะคะ ไปชมกันเลย นี่ไง เพื่อนๆกำลัง เพื่อนใหม่กำลังเข้ามากางเต็นท์กันนะคะ นี่เมื่อเช้ามี คนที่เต็นท์วันหนึ่งอ่ะเขาเก็บเต็นท์ออกไปหมดแหละ เหลือไม่กี่เต็นท์นะคะ นี่เรามาดู อันนี้จะมีเต็นท์สีฟ้ายังอยู่ แล้วก็ โซนนี้ยังอยู่อีก 3-4 เต็นท์ โซนนี้อีกเต็นท์หนึ่ง แล้วก็พวกเรามา2 วันนะคะ เดี๋ยวเรามาดู อันนี้ผาเก็บตะวันตอน 11 โมงกว่าๆนะเพื่อนๆ มาดูบรรยากาศ บรรยากาศดีมากเลยนะ ใครยังไม่มามาได้เลยนะ พื้นที่ยังว่าง แต่เราต้องจองล่วงหน้าก่อนนะคะ เข้าไปในเว็บของเขาก่อน เว็บอุทยานทับลานนะคะ ผาเก็บตะวัน ไม่แน่ใจว่า walk in เข้ามาน่ะ จะได้หรือเปล่านะ อาจจะเต็มก็ได้นะคะเพื่อนๆ ไฟคาดหัวที่ไหนลูก มันมืดเหรอ หนูต้องใช้ อ๋อ อะค่ะ โอเค เพื่อนๆกำลังกางเต็นท์กันอยู่ ใครเข้ามาดูทักทายกันได้เลยนะคะ มีใครเข้ามาไม่เอ่ย เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ บรรยากาศดีมากๆเลย เดี๋ยวให้ดูเพื่อนๆกางเต็นท์กัน แต่เมื่อวานคนเยอะมากๆเลยนะ วันนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีเพื่อนๆมาเยอะกันหรือเปล่า ก็เริ่มทยอยมีมาไม่กี่คนนะเนี่ย มาไม่กี่เต็นท์ พี่เป้เมื่อวานน่ะ ตอนเรามาคนก็ยังไม่ค่อยเยอะเนาะ คนจะมาช่วงค่ำๆนะ มากางเต็นท์กันค่ำๆกันนะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่ น่ามากางเต็นท์สัมผัสอากาศหนาวอะ เมื่อคืนอากาศกี่องศานะ16 องศา หนาวมากแล้วก็ลมแรง แต่ในเต็นท์เรามีถุงนอนนะ ในเต็นท์เรามีถุงนอนเอาอยู่ เดี๋ยวมานั่งตากแดดก่อน ให้มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่เลย นี่เลย ร้านข้างๆนี้ว่างนะ วันนี้ว่าง ขณะนี้อุณหภูมิกี่องศา เดี๋ยวดูกัน 25 องศา อากาศเย็นสบาย ปิดเต็นท์ดีๆนะคะ เดี๋ยวแมงมุมเข้ามา ที่นี่จะมีแมงมุมตัวเล็กๆ ไม่รู้ว่ามีพิษหรือเปล่านะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปกินข้าวกันที่ร้านอาหารในอุทยานนะ เดี๋ยวลองไปชิมดูฝีมือ มีคาเฟ่ด้วย แต่วันนี้เราจะไปเที่ยวแถวแถววังน้ำเขียวนี่แหละค่ะ ว่าจะไปไร่สตรอเบอรี่ แล้วก็ โรงคั่วกาแฟ เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวเรากินข้าวเที่ยงก่อน เดี๋ยวเราค่อยออกไป เมื่อเช้าอาบน้ำนี่ นึกว่า เขาเรียกอะไรนะ น้ำแข็ง เอาน้ำแข็งไปแช่ ให้มันละลายแล้วก็อาบ เย็นมาก น้ำออกมาจากก๊อกอย่างเย็นเลย พี่เป้เธอหิวข้าวหรือยัง ยังเนาะ ใช่ เขาเรียกอะไร บันทึกความทรงจำครั้งหนึ่งมาผาเก็บตะวัน แคมปิ้ง นี่ ต่างกันจากเมื่อคืนนะ เมื่อคืนคนเยอะมากๆเลย เหลือเต็นท์แค่นี้แหละ จะมาดูว่าวันนี้กับเมื่อวาน วันไหนเยอะกว่ากัน อ่ะรองเท้าแม่ไปไหนวะเนี่ย อันนี้เต็นท์ของเรา น้องปานออกมารับลมข้างนอกไหมลูก ไม่รู้สิว่าโทรศัพท์พ่ออยู่ไหน ไม่ได้แม่ ไลฟ์สดอยู่ พ่อออกมาเล่นข้างนอกสิ อะไรน้องปัน <laughs> ทักทายกันได้นะคะ ใครเข้ามาชม เหมาะกับการพักผ่อนมากๆเลยวันหยุดเรา วันหยุดที่แบบชิลมาก
ใครดูอยู่วะ
เหมือนหนาวหนาวแล้วเหมือนจะเป็นหวัดเลยอะ <laughs> น้องปานรูดซิปหน่อยเดี๋ยวแมงมุมเข้าไป คืออะไรลูก พูดมา คืออะไร อะไรนะ เป่าอะไร เจ้าหน้าที่มา ใช่
องุ่นว่าจะทิ้งแล้วเนี่ย
hotspot Wi-Fi แชร์ไม่ได้ แชร์ Wi-Fi ไม่เห็น ว่าไงนะ ไม่ได้พูดอะไร
เมื่อวานเรามาไปเยอะมาก
ใช่ไหมแสดงว่าวันนี้จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ยิ่งมาเยอะเลย ไปยัง จะไลฟ์สดอยู่ ปันกระเตะ เชือกผูกอะ
เต็นท์นี้ก็อยู่2 วัน เนี่ยโซนมุมเนี่ยจะอยู่2 วัน แต่โซนข้างหน้าเราอยู่วันเดียว ส่วนใหญ่จะอยู่วันเดียว นี่โซนนี้อยู่2 วัน เหมือนเราก็อยู่2 วัน แบบชิลมากอ่ะ เป็นการพักผ่อนที่อย่างชิลอ่ะ ยังไม่หิวข้าวเลยพ่อ
มันอยู่คนเที่ยวเรื่องที่ หมดเวลา มันหนาว
ไม่ค่อยหนาวนะ
มีแดดแล้วไง
เออแต่เมื่อเช้าอย่างหนาวเลยอันนี้อุณหภูมิ25 องศา กำลังเย็นสบายแหละ
ทีมมาทำ
นะ ครีมทาผิว
ก็จะไม่เอาไว้
อ่ะทิ้งเลยค่ะพ่อใส่ถังขยะเลย
ครีมทาผิว
ก็จะไม่เอาไว้
อ่ะทิ้งเลยค่ะพ่อใส่ถังขยะเลย ครีมทาผิว อ่ะทิ้งเลยค่ะพ่อใส่ถังขยะเลย ครีมทาผิว อ่ะทิ้งเลยค่ะพ่อใส่ถังขยะเลย
ทำมาทาครีม
ปันทาครีมก่อน กันแตกกันแตกผิวมันจะร้าว
จัดแล้ว
อย่าเตะขากล้องแม่นะ เดี๋ยวแม่จะผะ ไม่รู้สิ เดี๋ยวจะชวน เดี๋ยวเราจะไป เที่ยวข้างนอกกันนะคะ เราจะไปเที่ยวข้างนอกกัน บ๊ายบาย
เอาไว้เนี่ยแหละของ
แม่ครับคนดูกี่คนอะ
เดี๋ยวเราต้องเอาพลาสติกมา
ไม่มีไหมวะ